Winner of Miss Grand International twenty twenty-three, from Thailand.
I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer, or are you deceived? In what you believe? 'Cause I'm only human after all.
Let's have a big ladies and gentlemen.
สวย
อันนี้ชื่อชุดว่า ใครจะเป็นนกก็เป็นไป เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ขออีกรอบ
เขาทำอะไรกันอ่ะพอเป็นแบบนี้ไม่รู้ครั้งแรก
เซอร์ไพรส์
มาแล้วกลับบ้านเลยไงไม่รู้
ไม่รู้จะถ่ายวิดีโอหรือจะถ่ายรูป
เปิดไฟโชว์เลยระดับเรา
มันต้องใส่ไข่
บิณฑบาตเลย
สรุปคือจิตในคืน
อุ้ยลืมพูดตั้งใจมาตลอดว่าไม่ลืมอะไรนะ เดี๋ยวเราจะปิดจบกันตรงนี้ นะคะ ยังยังไม่ได้จบขนาดนั้น ยังเหลือมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต่อ โอเค
อุ้มด้วยไง
ทวีพรพริ้งจำรัสมิสแกรนด์ชุมพร ไม่พูดอ่ะ เสยมันอาจจะไม่ได้สวยมันอาจจะไม่ได้รอด
เป็นลูกนก
บ้าน บ้าน ห้ามทำแบบตอนอำลาพี่พิมพ์นะ
คืออะไรอ่ะ
เอารูปขึ้นไป วันนี้ลุ้นมากเอาจริงปะ วันนี้ลุ้นมากกลัวจะมีคนแบบ ใช่ที่พี่ถือรูปแบบนี้ รูปเออกลัวอย่ามาทำไม่ให้บอกแล้วก็เอาไปทำนะ
เก่งมาก
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ทุกคนที่ช่วยกันหาโถมว่า เน็ตของดิฉันไม่ดี ขอบคุณคุณอุ้มที่
แรงดี
เก็บเอาไว้
แล้วก็เอาไปประมูล เปิดที่
ขอบคุณคุณอุ้มที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมูล ของ
บิดบิด
ไม่น้อยค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ให้บอกพี่หนุ่มน้ำอยู่ในนี้
ไม่เห็น
ไม่ดูหรอก
อ๋อ อะไร อ๋อ หน้าหนาวพอดี
เป็นผู้ชายนะอันนี้ ขอบคุณนะคะ
ของบ้านเรา
ขอบคุณนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หน้าแดงทำไมเขิน
มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอเวลาได้หยุดเคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอกอบครองฉัน โอ้